เรียนบอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทดสอบก็คือการวิ่งกระโดดไกลแบบลอยตัวนะครับผมรู้ไหมครับการวิ่งกระโดดไกลลอยตัวเป็นแบบไหนครับผมรู้ไหม
ไม่ทราบครับอาจารย์ไม่เคยเรียนเลยครับ
โอเคครับการวิ่งกระโดดไกลแบบลอยตัวนะครับ ก็คือจะใช้ ขา
ครับ
เพื่อจะวิ่งแล้วก็ไปกระโดดแบบลอยตัวแบบลอยตัวจะมี3วิธีก็คือเวลาเราเทคก็คือขาที่ถนัด หรือว่าเอาที่เราถนัด แล้วก็ที่2ก็คือ เราจะแอนตัวนิดนึงแอนไปด้านหลัง โอเคไหม
ครับผม
อันที่3ก็คือเราจะ ขาเรามันจะนอนอย่างนี้
ครับ
เวลาโดดมันจะนอนไปอย่างนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวครู จะพา ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับก่อนที่เราจะ ปฏิบัติโอเคไหม
ครับผม
ครับ เรายืดขาก่อนนะครับ ยืดขาก่อนเลย โอเค เอวด้วยครับเอวด้วยเพราะว่าเราต้องใช้เอวด้วย โอเคครับ มา จุดเริ่มต้นของเราจะหยุดประมาณตรงนี้นะครับก็คือ ตอนที่เราจะวิ่งเวลาแข่งนะครับเราสามารถ ถอยได้ไกลกว่านี้นะครับผม จุดที่เราจะวิ่งอันนี้เป็นจุดที่เราจะวิ่งไปนะครับผมมันจะมี จุด เวลาเทคตัวนะครับนักเรียนก็คือจะเป็นจุดนี้ นี่นะครับผมมันจะห่างจากบ่อทรายประมาณ30 เมตร นะครับผม ถ้าเป็นนักเรียนทดสอบหรือว่าปฏิบัติก็คือเราสามารถถอยออกมาอีกก็ได้นะครับหรือว่าเราจะขยับแต่ว่าห้ามเลยเส้นโอเคไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวครูจะทดสอบให้นักเรียนดูก่อนนะครับว่าการวิ่งกระโดดแบบลอยตัวครับเป็นยังไงนะครับ เราไม่ต้องนั่งนะครับผมเราก็เอาที่ถนัดไปก่อนเลยครับ
อาจารย์ครับอาจารย์
ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหม
ยังไม่ได้เลยครับ ผมไม่รู้ผมจะโดดได้ไหมครับ
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับผม ปฏิบัติก่อนฝึกก่อนนะครับว่าวิ่งกระโดดไกลเป็นยังไงโอเคครับเข้ามาร์กเลยครับ
ครับ
เริ่ม เวลาเราเทคตัวนะครับ ขาที่เราถนัดมันจะไปไกลกว่าเมื่อกี้นักเรียน เอาขาซ้าย
อ๋อ
มันเลยไม่ไกลครับ
ครับผม
เราต้องจับจังหวะให้ดีๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะออกครับ เราควรย่อลงนิดนึง แล้วก็ก้าวยาวๆครับ ถ้าจะถึงที่กระโดดแท่นกระโดดเราก้าวสั้นๆเพื่อที่จะ ครับเริ่ม
ว้าว โอ้สุดยอดเลยครับ
โอเคครับโอเคไหมครับ โอเคครับโอเคครับ อ่ะ งั้น เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ผมทดสอบนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะให้พักประมาณ10 วินะครับผมแล้วก็ทดสอบเมื่อกี้นักเรียน ออกตัวได้โอเคนะครับ ถ้าเราวิ่ง speed เร็วเท่าไหร่ เราจะกระโดดได้ไกลกว่าเดิมนะครับผม
ครับ เดี๋ยวผมมัดเชือกก่อนครับ
อ่ะโอเคครับผมมัดเชือกให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นบ่อทรายนะครับ เราสามารถแบบนอนตัวลงไปได้เลย เราจะวิ่งได้แล้วก็ กล้าลงมากกว่านี้นะครับ ถ้าสนามเราพร้อมนะครับผม
ครับผมก็ผมล้มครับ
ครับ อันนี้มันแข็งนะครับ นักเรียน save ตัวเองด้วยนะครับ เวลาล้ม มันจะได้ไม่เจ็บหนักนะครับผม โอเคครับ อันนี้เอาจริงๆเลยนะครับผมให้ไกลให้ไกลที่สุดครับ เริ่ม ไปครับมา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 สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด ดีครับ อ่ะเป็นไงบ้างครับผม การวิ่งกระโดด
ไงครับ
โอเคครับมันก็ต้องเหนื่อยนะครับ การออกกำลังกายนะครับผม
10 วิ
โอเคมาวันนี้เดี๋ยวครูจะสรุปนะครับผมการวิ่งกระโดดไกลนะครับผม
ครับ
เราสามารถออกเป็นการออกกำลังกายได้การออกกำลังกายได้นะครับ แต่ว่าต้อง save ตัวเองนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะให้ยืดเหยียดก็คือครูดาว